แบล็คไม่น่าแมน
เฮ้ยแบ็กแมนแบ็กแมนแบ็กแมน ไม่เงยกูอยากได้แลมโบจังวะ กาชานี่ผมหมดเป็นแสนนะผมจะบอกแอดมินด้วยนะครับผมแอดมิน บ้านนาทาวนะ กาชาผมค้างหลายรอบมากนะสุ่มไม่ได้ไม่ว่านะเว้ยสุ่ม ค้างด้วยเอาตันก่อนดีกว่าหรือว่าล็อกก่อนดี เอาตันก่อนดีกว่า มา เฮ้ย มาดิ
ไม่เล่น Roblox หรอ
มาดิมาดิ
แอดมินซิตี้คนเดียวกันครับ
มาดิ สัตว์ มาดิใครก็ได้พวกมึงสองคนใครก็ได้นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า อี มามาดิสัตว์ มาดิเฮีย พ่อตาย ควายเอ้ย พ่อตาย ควายเอ้ย พ่อตาย ควายเอ้ย ไอ้เฮียมันไม่มี skill เลยวะทำไมกูเจ็บจังวะ
ตึงอัด
เฮ้ยสวยสวยเพื่อนต่อได้โอ้ยเฮียแม่ง
ตึงจัด
เฮ้ยสวย สวย โอ้ยเฮียไม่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  ลากคลิปก่อน อ่า คลิปเราจะได้ไม่ไปหาเขาเว้ยให้มันมาหาเราเนี่ยเป็นวิธีการดึงคลิปจริงๆไอ้พวกเก่งๆรู้หมดแหละ เผื่อใครอยากสนใจอยากเปลี่ยนมาเล่นโดต้า มามากูมีล็อกแล้วไอสัตว์เอ้ยมึงเอาเหรอไอสัตว์มึงเอาเหรอ
ไม่แพ้ตำรวจแต่แพ้การยางแบน
มึงเอาเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา X X U X U X U ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวรอรอบสองเดี๋ยวรอรอบสองเที่ยวนี้ยังมีรอบสอง
เดี๋ยวมาครับ
ดอได้ไหมดอได้ไหมดอได้กูว่าได้ต้องได้ ป่าไปป่าไปแล้วบิงตามมากูบอกแล้วว่าอย่ามาไอสัตว์มาดิมาดิ เฮ้ยมานามึงมีน้อยจังวะ เฮ้ยมันมันอันนั้นแล้วนี่หว่ามันอันนั้นแล้วมันอันนั้นแล้ว มันเหลือแค่เอ้ยได้ได้มึงได้แล้วล่ะโอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูสาแวะมาตีนี่ สวยกูตีคลิปก่อนกูตีคลิปก่อนกูจะตาย สวย กูดึงคลิปก่อนนะมึงดูดูดูไปก่อนเฮ้ยไอสัตว์ไม่เรียกอ่ะไม่เรียกอ่ะเว้ยไม่เรียกอ่ะ ไม่เรียกอ่ะ โอ้ เห็นไหมถึงนู่นเลย โอ้โหขาป้อมไอสัตว์ โอ้ยป้อมแรงด้วยป้อมแม่งไม่เหมือน อาร์ โอ วี นะป้อมแรงชิบหาย เดี๋ยวกูวับกูดูรอก่อนเปิดเปิดช่องนี้เปิดช่องนี้เปิดช่องนี้ ไอสัตว์จะเอาแล้ว เปิดช่องนี้ เปิด map เปิด map เร็ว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 โอ้โหมึงรอเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเด้เอาเด้ไอ้สัตว์ไอ้อุ้ยเหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ยกูตายแทน อุ้ย ไม่ตายเว้ย ไงเล่าเก่าจัด สามวิเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนตัวนี้ ไปแล้วกูมาแล้วรถด่วนม้วนตาย ไอ้สัตว์มึงจะไปไหนบักเข้าไป
พี่โรบอกหน่อยพี่
บักเข้าไป ไอ้เหี้ยโคตรเก่งไงไอ้สัส เฮ้ยเหี้ยเปรี้ยวจังวะ มึงคิดว่ากูไปไหนอ่ะมึงคิดว่ากูไม่อยู่เหรอมึงเปรี้ยวจังวะเฮ้ยกูถามนี่มึงเปรี้ยวจังวะเปรี้ยวเหรอไอ้สัตว์
ครัช
เปรี้ยวเหรอไอ้สัตว์หืมหืมเปรี้ยวเหรอมึงเอาอีกตัวไหมเล่าหืมหืมหืม เปรี้ยวเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยปล่อยปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อนป้อมแรงป้อมแรงปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน อ๋อมึงเตรียมมานานไปได้ไหมกูจะถึงละ ไม่เอาเลยก็ได้นะเปิดเลย สวย เฮียตายดิครับ
ขอบคุณครับพี่
ตายดิครับเฮีย ตายดิครับกูตันต่อก่อนมึงอะไรอะไรไอ้สัตว์อะไรอะไร
ผมแต่งเป็นบาจิระ
เฮียโคตรเก่งอ่ะ
ลุงครับผมอยากได้รถโคเอนิกเซ็กเจสโกแอบโซลู
รถรถอะไรครับเนี่ย ชัวร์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  กูก็ไม่มั่นใจว่าไหวหรือเปล่า
ที่หนึ่งถึงหนึ่งกับผมไหม
มาดิสัตว์หนึ่งหนึ่งก็มาดิ เห็นไหมกูบอกแล้วไม่ทันไม่ได้แดกเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้ สวย
แมปบ้านนาทาว
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเอาเหรอเย็ด เอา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 ล็อกไว้ให้แล้วสวยเอาดิ มึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึงรอนะ
ตาเดียวพอได้ไหม
ตาเดียวโอ้ตาเดียวอ่ะ มึงอย่าหนีนะไอ้สัตว์มึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะ มึงอย่าหนีนะไอ้สัตว์มึงอย่าหนีนะกูบอกว่าอย่าหนี หืม เหี้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยเฮ้ยโหย กูยังไม่ถึงนะกูไกลมากเลยนะ คูคูไปก่อน กูถึงแล้ว เฮียมาดิหนึ่งหนึ่งกู
จะหกโมงละยังไม่เสร็จ
หนึ่งหนึ่งกูหนึ่งหนึ่งกูไหมเอาไหม เอาไหมไอ้เฮียไม่ไหวว่ะไม่ไหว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  <laughs> วิ่งมา หรือวิ่งไปแล้ว เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮีย อุ้ยสักแล้วเฮียแล้ว เฮียแล้วกันได้ เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียมาเฮียมามีบิงไหม
หนึ่งทุ่มจะเสร็จไหม
มีบิงไหม มีบิงไหม โอเคดอดอดอไอ้ดอมึงโดนกูแน่ดูดิไอ้เฮียเลือดก็ยังไม่เด้งเลย ดูเลย เดี๋ยวโชว์ให้ดูหนึ่งหนึ่งเขาเขาเขาเล่นกันยังไง หนึ่งหนึ่งเขาฆ่ายังไงเฮ้ยอย่าอย่าของกูของกูของกู ของกู ไอ้สัตว์อย่าแม่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูจะถึงอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย เข้าไปดิแน็กแน็กไอ้เหี้ยกลัวอะไรอะกูล็อกแม่งเลยสัตว์มาดิอุ้ยเหี้ยไม่มีดัด ไม่มีไม่มี กูกลับแล้วกูหนีแล้ว เฮ้ยไอ้นั่นมีนี่หว่าเอ้าเหี้ยไม่บอก เฮ้ย มีละหน้าไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาเหรอ ไอ้สัตว์มึงเอาไงเอาไง เอาไง อุ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว ว้า กูผู้ไม่ตาย กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ร่างมังกรหลุดไปแล้วร่างมังกรหลุดแล้ว เล่นดิเพื่อน มาแล้วกูมาถึงแล้ว เล่นดิเพื่อน ได้เสียดิเพื่อน เฮีย มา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 ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน แอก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 มันหายตัวแน่หายตัวเฮ้ย เฮียเฮ้ยกูไปเอาข้างหลังนะกูไปเอาข้างหลังนะข้างหน้ากูไม่เอานะเฮ้ยโอ้ยเฮียในบ้อมไม่ไหวดิ ไม่ไหวไม่ไหวเพื่อน มิลาน่าโดนกูมิลาน่าโดนกู เอาเฮียใครขโมย ไอสัตว์เอ้ยแล้วกูมาได้ใครเนี่ย มาดิมึงจะไปไหนล่ะไอสัตว์มึงจะไปไหนเรา อืม เฮ้ยขอเห็นหน้าดอมาดิมึง ถึงที่โอ้โหเฮ้ยเฮียไปไม่ถึงเลย เฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน เฮีย กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ มาดิสัตว์ โอ้โห <laughs> โถ่เอ้ย
เหมือนเกิน
เก็บเด็กอีกแล้วเก็บเด็กอีกแล้ว เฮ้ยใจป๊อตหรือเปล่าใจป๊อตหรือเปล่าป๊อตหรือเปล่า เย้เคป๊อตเปล่าป๊อตเปล่า ป๊อตเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรอะตัวเดียวฆ่าไม่ได้เหรอโอ้ช้าเกินช้าเกิน เหลืออีกหกนาทีเอง
ตัวถือธนูยอนปะครับ
ยอนเหรอ อันนี้ยอนอันนี้เมียยอนเมียยอนเออ อันนี้เมียยอนเมียยอน เฮ้เมียยอนเมียยอน <laughs> เมียยอน อ่านี่มึงก็ มึงก็เฮ้ยเหี้ยไม่กวนติไม่ติดอ่ะ เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยโดนสตัน โอ้โอ้ย เมื่อกี้โดนสองสตันไง เฮ้ยโห
พี่ครับ
วง วงแตกเลยเหรอเหี้ยแล้วกูล็อกมาแล้วด้วยไอ้สัตว์ อ้าวอ้าวอ้าวหวานหมูดิอย่างงี้
พี่ครับ
หวานหมูดิอย่างงี้ ตายดิอย่างงี้กูบอกเลยตายดิตายดิ
พี่ครับ
ตายดิอย่างงี้ตายดิกูบอกแล้วอย่างงี้ตายดิ
พี่ครับ
เฮ้ยกูกำลังช่วย ไปไหนล่ะไอ้สัตว์
พี่ครับ
ไปไหนล่ะไอ้สัตว์ ไปไหนไปไหนไอ้สัตว์ อะไรอะอะไรอะ
พี่ครับ
มึงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เอาดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปดีกว่าไอสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย อุ้ยโดนดึงโดนดึงโดนดึง อุ้ยเหี้ยโอ้โหเมื่อกี้กูมีดัด เออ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  อ่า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 หลอกล่อไปก่อนหลอกล่อไปก่อนหลอกล่อแล้วอยากเอามือหลอกล่อหลอกล่อ มันเห็นเพื่อนเอามันเห็นเพื่อนเอา ไอ้สัตว์ มึงตีเหรอมึงตีใครสัตว์มึงตีใครอุ้ยเฮียคุณโดนแรงจังวะ อุ้ยเฮียแรงจังวะ ไอ้เฮียแต่คนไหนแม่งแรงสัตว์ เฮ้ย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  เย็ดแม่รูบิกก๊อปมานี่หว่าไอ้สัตว์ แน่นอนว่ะแน่นอน มาแล้วกำลังมาแล้วมาแล้วดอมโดนกูแน่ดูเล็งดูดูนี่ไว้ดูนี่ไว้ ดูนี่ไว้ กูจะถึงยังเนี่ย มึงดูไว้ดูไว้ ไอ้สัตว์ มึงไปไหน กูบอกไม่ให้ไปไงหืมมาดิหนึ่งหนึ่งกูเล่ามาดิสัตว์มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ อย่าหนีดิเหี้ยอย่าหนีอย่าหนีดิสัตว์ อย่าหนีดิสัตว์อย่าหนีดิสัตว์กูบอกอย่าหนีอย่าหนี ไปดิ เข้าไปไหนอะ
The enemy's middle tower has
คอยอะไปเข้าดีกว่าจบดีกว่า
At last, the enemy's middle tower has fallen.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาบ่อเลยเหรอขาบ่อเลยเหรอขาบ่อเลยเหรอ ขาบ่อขาบ่อเลยเหรอโอ้ยเหี้ยไม่มีนะนี่ ไม่มีดัดไม่มีดัด โอ้โหแล้วใครกดช้าตอนแรกก็ไม่กดมากดตอนนี้ ตีป้อมตีป้อม สบายสบาย
And I do mean
โคตรเก่ง
a foregone conclusion, I should think.
เก่งยังวะ